วันนี้เป็นวันที่16มีนาคมพุทธศักราช2558วันนี้เป็นวันเข้ามาถึงเดือนมีนาแล้วก็ปีนี้อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาพวกเราจะได้ไปร่วมกัน ทำบุญลำลึกถึงคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำอำเภอคํชะอีจังหวัดมุกดาหารที่พวกเราเคยทําทุกปีปีนี้ก็ปีที่แล้วหลวงพ่อไม่ได้ไปพอหลวงพ่องานหลวงปู่ํามาแล้วก็หมัดหมาดยังเหนื่อย เรยไม่ได้ไปจัดงานคุณแม่ปีที่แล้วให้คนอื่นเขาท่านจัดไปแต่ปีนี้หลวงพ่อถ้าไม่มีอะไรหลวงพ่อคงไปไปแน่ถ้าสุขภาพไม่มีอะไรไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็คงจะไปงานลํำลึกถึงคุณแม่ชีแก้วที่พวกเราได้สร้างเจดีพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา นับว่าคุณแม่ของเราคุณแม่ชีแก้วของเราเป็นแม่ชีที่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งที่องค์หลวงตามหาบัวที่ท่านประกาศว่าคุณแม่ชีแก้วเป็นอย่างไรตัวของท่านเป็นอย่าง,างนั้นทางด้านจ,จิตใจคือท่านรับรองในความ บริสุทธิ์ของคุณแม่ชีแก้วทางด้านจิตใจเพราะนั้นเมื่อคุณแม่จากไปคุณแม่เมื่ออายุท่านได้เก้าสิบกว่าปีท่านจากไปไม่นานอธิธาานของท่านก็ได้กลายเป็นพระธาตุเป็นแต่อธิธาานของคุณแม่เห็นแล้วจะเหมือนกับแก้วนะแก้วจะไม่ใช่แก้วใสนะแก้วคล้ายๆว่าแก้วพุผุ พุ่น,นเ,เกือบทุกเกือบทุกอันที่เป็นอติของคุณแม่จะเป็นแก้วเมื่อเราพวกเราพณัทธาญาติโยมสิษย์ทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตา,าพวกเราก็เลยสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขึ้นมาที่ห้วยทรายก็ใช้เงินมากพอสมควรแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ เคารพสักการะของคนในท้องถิ่นและต่างจังหวัดที่พวกที่ได้ทราบก็หลั่งไหลเข้าไปกราบเจดีพิพิธภัณฑ์ของคุณแม่โดดไม่ขาดสาย <c oughs> ปีหนึ่งพวกเราก็ทำพิธีเคารพสักการะอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาแต่ท่านมรณภาพจริง เป็นเดือนมิถุนาเป็นเดือนมิถุนาแต่ว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่จวนเข้าฤดูดูฝนบางปีก็ตกก้าเขาจะดำนาอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับคนในท้องถิน่นในช่วงนั้นหลวงพ่อก็เลยปรึกษาปารุก,กับคณะกรรมการว่าน่าจะลดถอยลงมาเป็น เดือนมีนาจะดีไหมเพราะถึงยังไงเราก็จะลำาลึกถึงคุณแม่อยู่แล้วถ้าวันเราไปเอาช่วงนั้นก็รู้สึกว่ามันจะยุ่งยากกับพี่น้องชาวบ้านเขาเกินไปก็เห็นลงมติกันก็เลยเอาเป็นเดือนสุดท้ายของเดือนมีนาทุกปีนี่พวกเราก็ทำมาหลายปีปีนี้ก็คงจะมีงานอย่างที่ลูกพ่อได้ประกาศ ดาน,นทางต่อไปพวกเราคงจะได้เตรียมพร้อมคิดไว้เหมือนกันนะผู้ที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อนี่ก็ให้คิดคิดไว้ว่าพวกเราจะตั้งตั้งโรงทานยังไงเลี้ยงผู้คนยังไงแต่โดยมากก็จะมีเป็นคนท้องถิ่นจะมากกว่าแต่ถึงยังไงก็ดีลูกหลานให้ความเคารพให้ความสักการะให้ความสำคัญกับคุณย่าของพวกเรา นับว่าเป็นบุญกุศลนี่แหละอันนี้ก็คือเป็นบุคคลเพราะฉะนั้นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านให้ใช้ปัญญาให้ใช้ปัญญาให้เลือกให้เลือกหรือว่าให้วางตัวให้รู้จักพยายามอ่านอ่านเรื่องราวอ่านเรื่องอ่านเรื่องของ โลกและการเป็นอยู่ในสียงรอบด้านอ่านครั้งตัวเองด้วยท่านจึงมีทรรำคําสอนสัพพริสธรรมสัพพริสธรรมคือธรรมของสัตวบรุษสัตวุรุษคือเป็นบุคบคลที่มีความคิดมีความคิดมีความอ่านมีคล้ายๆกับว่า เป็นสุภาพบุรุษลักษณะอย่างนั้นนะถ้าเป็นภาษาเราก็เรียกว่าสุภาพบุรุษเ,เป็นผู้มีมารยาทที่ดเีเป็นผู้มีสัม,มาคราวะเ,เป็นผู้มีทางธรรมก็บกมเป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดเีเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคมอยู่ไปอยู่นสถจัดฐานที่ใดใกล้ใคร ก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอการพูดจาพาทีก็อยู่ในสัมมาวาจาไม่มีวาจาอันหยาบคายไม่มีวาจาอันจ้วงจาบที่จะดูถูกเหยียดหยามคนอื่นถ้าจะดูถูกก็ดูถูกแบบพูดว่ามันไม่ถูกมันจะถูกได้ยังไงเมื่อทำไม่ถูกอ,อันนี้ก็คือพูด ให้รู้จักไม่ใช่ว่าเอามาโกรนมาด่ากันจนถึงดูดูแล้วผู้ที่ฟังรับไปได้ผู้ที่อยู่ภายนอกรู้สึกว่าภาษาพ่อคุณลามภาษาไหนกรนมาพูดกันหมดภาษาพ่อคุณลามคืออะไรกูมึงอปีต่ภาษาปีต่กูกับมึงลักษณะอย่างนั้น ภาษาดั้งเดิมของของคนไทยเป็นอย่างนั้นนะภาษาพ่อคุณลำ <c oughs> พนันพวกลูกหลานทุกวันนี้ก็เลยเอาภาษาดั้งเดิมมาพูดกันดูๆแล้วก็จักจะเกินไปหลวงพ่อว่านะอนี่แหละผมพ่อได้ยินรู้สึกว่าทุกวันนี้รู้สึกว่าไม่สบายใจในการใช้ภาษาดุดาดุดันกันเกินไป ตามไม่จริงถ้าหากว่าผู้ใดรับการศึกษาที่ดีแล้วนะควรจะรู้จักในการวางตัวในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่าทำมันยุตาความเป็นผู้รู้จักเหตุเหตุนี้มันมาจากไหนมันยังเป็นอย่างนี้นี่นว่าทำมันยุตาอัตถันยุตาเป็นผู้รู้จักผล ผลตัวนี้มันมาจากเหตุอันใดมันยังมาเป็นผลอันนี้เรียกว่าอัตถันยุตาจากนั้นอัตอัญุตาความเป็นผู้รู้จักตนอ,อัตฐัญุตาเป็นผู้รู้รู้จักตนใคร่ข้าวามองดูตนเองว่าเราอยู่ในสถานะอย่างนี้เมื่อเข้าไปชุมชนเราควรปฏิบัติตนอย่างไร หน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์ความเป็นอยู่ของเราขนาดนี้เราควรวางตัวอย่างไรอันนี้ว่าอัตันยุตามัดตันยุตาเป็นผู้รู้จักประมาณตนว่าสถา,านะของเราอย่างนี้ควรจะบริโภคอย่างไงควรจะใช้สอยอย่างไงควรจะเก็บหอมรอมเล็บอย่างไรในฐานะของตนเองลักษณะอย่างนี้ จากนากาลันยุตาความเป็นผู้รู้จักการเวลาการเช่นนี้เวลาอย่างนี้เราควรทำยังไง <c oughs> ไม่ใช่ว่าตกหน้าฝนมาเราไปตกกล้า <c oughs> ตกหน้าแรงมาเราไปตกกล้าอพอตกหน้าฝนก็ไปทำอีกที่เขาต้องการแดกต้องการความแห้งแล้งมันไม่นไม่รู้จักการ มันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันประิสันยุตารู้จักประชุมชนเมื่อประชุมชนกลุ่มนี้เมื่อเข้ามาหาควรปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อเข้ามาหาปร,ประชุมชนอย่างนี้ควรวางตัวอย่างไรอย่างที่หลวงพ่อได้พูดประชุมชนเขาสนุกสนานเพิดเพลินเฮฮานั่งหมอลำสิ่งหมอลำกรนตัวเองไปนั่งขัดสมาธิ หลับตาปีมันก็เข้ากันไม่ได้เมื่อเราเป็นอย่างนั้นไปอยู่ในสถานที่อย่างนั้นเอ,เ,อ,เ,อเราก็ต้องถ้าเราไม่ไปอยู่ก็ะทำให้มันถูกต้องกับปริสัยยุตากับชุมชนนั้นน,นเัเราวางตัวให้ถูกสรุปแล้วแล้วก็ปกุปกคร,ร,ระปุกคระปุกคระปรปัญยุตา เมื่อเข้าไปหาบุคคลบุคคลควรนี่เมื่อเข้าไปหาแล้วควรจะทําตนอย่างไรควรจะพูดอย่างไรควรจะทําอากับกิริยาแสดงความเคารพอย่างไรอันนี้เราก็ต้องต้องรู้จักอีกเหมือนกันนั่นแหะหลักธรรมคาสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านวางเอาไว้น่ะสัพปริสัตตบรุษสัตตบรุษสัพปริจธรรมธรรมของสัตตบรุษ <REP. S 2> ควรวางตัวอย่างไรเรียกว่าทำมัญชุตาเป็นผู้รู้จักเหตุอัดถันยุตาเป็นผู้รู้จกัผจกผลอัตต,นนต,นต,ต,ตันยุตาให้รู้จากกาักให้รู้จักตนมัตตันยุตาให้รู้จักประมาณประมาณตัวห้องตัวแล้วก็กาลัญชุตาให้รู้จักการเวลาปริสันยุตาให้รู้จักประชุมชม ชุมชนบริสัทประชุมชนประชาชนบุครากรปรปหัญยุตาให้รู้จักบุคคลที่ควรครบหรือไม่ควรครบอย่างไรให้เลือกครบปริสันบุคลากรปรปหัญยุตานี่แหละอันนี้ก็คือมัดตันยุตาหลวง,งพ่อจะพูดเรื่องมัดตันยุตาให้รู้จักตน อัตตันญุตาให้รู้จักตนะถ้าเราไม่รู้จักตนมันวางตนมันวางตัวไม่ถูกนะเออมันขวางคนะเอหลวงพ่อได้อ่านในในชาดกเรื่องหนึ่งหลวงพ่อได้ยินแก็สะเทือนใจนะออสะเทือนใจแค่แค่โอโ้มันก็ถูกนะแต่มันก็ผิดนะแต่ก็มันไม่ควระแต่ก็สมควรนะเออ มันทําไมยังเป็นอย่างนั้นเลยหลวงพ่อมาพิจารณาเออชาดกกรน,นี้ก็เรื่องนี้มันก็น่าคิดอีกเหมือนกันคือสองสหายสองสาหายอยู่ในเมืองพาราณสีแล้วก็เป็นลูกพรมทั้งคู่แล้วก็เป็นเรียนเมืองตะกศัศลาเี่ยไปเรียนนี่แหละไปเรียนวิชาจากทิศปะโมก เมืองตะกัศิลาพอเรียนเสร็จแล้วก็ตระเวนตระเวนรอบโลกรอบโลกไปหาความรู้ซะก,ก่อนจึงกับประเทศตนเองลักษณะอย่างนั้นอ่ะพอตระเวนไปแหละบัดนี้ประเทศเมืองหัวเมืองเมืองหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่เมืองเมืองใหญ่แต่ก็ไม่ใช่เม,ม,ม,มืองเล็กแต่สองสหายนี่ก็เลยไปนอนอยู่ที่แท่น แท่นศิลาอาจใครเขาว่าแท่นอยู่ในอุทยานของเขาจากนั้นพอ,อพระยาพระเจ้าแผ่นดินในเมืองนั้นตายอพอตายเสร็จแล้วเขาก็เสียงเสียงราชรสนะคือสมัยนั้นเขมันแย่งกันก็คงอย่างแย่งกันอยากจะเป็นใหญ่ S <S <an> <S เขาก็เลยเสียงราชรสเขาก็คงจะเชื่อเทพเจ้าเหล่าเทวาอย่างทุกวันนี้ก็คงจะเชื่อพระจยามเทวาธิราชอย่างนั้นแหละแต่เขาสมัยนั้นเขาก็เชื่อพวกเทพเจ้าเหล่าเทวารักษาปกปกปกัปกรักษาเมืองของเขาเแต่นี่เขาก็เตรียมราชรสเตรียมรถเร,เรียบร้อยแล้วก็เขาก็สักเ,เคเทพเจ้าเหล่าเทวา ใครจะเป็นผู้ปกครองเป็นผู้มีบุญนะในการจะมาครองเมืองประเทศนี้นะเสร็จแล้วเขก็เสียงราชรถนะราชรถก็วิ่งออกไปไปก็ไปแลนดมันวิ่งรอบเมืองทั้งสามรอบซะก่อนนะนะพวกนี้ก็แนหะ่พวกอามาตย์ราชเวททั้งหลายก็ตกแต่งหน้าบ้านของตัวเองให้สวยหรูเพื่อจะให้รนถะวิ่งเข้ามาใน ในบ้านตัวเองเพื่อจะให้ราชรถมาพาดมาเกยลักษณะอย่างนั้นอ่ะคำศัพท์คำนีมน้มันเป็นคําโบราณมาตั้งแต่ตั้งแต่โบราณนะว่าราชรถมาพาดมาเกยแต่นี้เขาราชรถก็วิ่งเวิ่งรอบรอบเมืองสามรอบจากนั้นมันก็เบนหันหน้าไปทางอุทยายนทางอุทยานคนก็นเดินตามหลังเฮโลไปวิ่งตาม วิ่งตามราชรถตอนนี้มีหนุ่มสองหนุ่มอยู่ที่นอนอยู่ที่ก้อนหินหินราชบัลรังหรือว่าราชอยู่ในอุทยานเ,เป็นแท่นหินที่พักคนหนึ่งได้ยินพอกผู้หญิงได้เอ๊ะมันมาอะไรนะคนนี้ก็หลบหนีพอหลบไปไปหลบไปซ่อนที่อื่นไอ้นี่ อันนี้นอนไม่ตื่นเลยไปนอนไห้ตื่นอพอราดรรถวิ่งมาแต่ท่านนี้เป็นผู้มีบุญอพอมาเขาก็ราชรถก็มาพาดมาเกยอ,อย่างที่ว่าผัวในสุดเขาก็เลยตรวจตาดูเออราชรถมาพาดมาเกยถึงท่านแล้วขอเทิญเชิญท่านให้เป็นปกครองพระเจ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินนจากนั้นหนุ่มคนนี้ก็หลับ เอาไปก็เป็นที่ถูกต้องเป็นที่พอใจได้รับการท่านก็ได้รับการ,กร,การศึกษามาอย่างดีแล้วเหมืองตะกัดชีลาการบริหารจัดการเนี่ยพร้อมเราก็เลยยกให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่พอเป็นพระเจ้าแผ่นดินกับปกครองมาแต่เพื่อนเนี่ยเพื่อนที่ที่เป็นเพื่อนกัน,นไม่เห็นความเคารพเลย,เนยในจุดนี้เป็นจุดที่ ที่น่ที่น่าคิดนะทั้งที่เพื่อนตัวเองได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่เพื่อนก็ยกย่องให้เป็นอุปราชนะคล้ายๆกับเป็นอุปราชเป็นผู้รองจากพระเจ้าแผ่นดินอีกตั้งเพื่อนให้เป็นอุปราชนะเป็นผู้ดูแลแล้วเคิดาพระเจ้าแผ่นดินไม่อยู่ให้สําเร็จราชการแทนได้ลักษณะอย่างนั้นแต่ทีนี้ไอ้เพื่อนเนี่ยไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำํำเวลา วินิจฉัยคดีความกันนะเข้ามากันเอามามือมาจับหัวบังอะไรบังเามาพูดอข่าวพระเจ้าไปดินพูดเป็นอย่างนี้เนี่ยเออไม่ไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้เอแซงขึ้นมาลักษณะอย่างนั้นจนพระเจ้าเป็นดีนเนี่ยก็เ,เตือนหลายครั้งเ,เตือนเตือนทั้งในที่รับเตือนทั้งในที่แจ้งเตือนที่รับก็คือเรียกมาคุยกันอย่าอย่าทำอย่างนั้นนะไม่ได้นะการปกครอง แต่นิสัยกอย็อย่างเก่านิสัยค้ายว่าไม่ให้ความเคารพค้ายว่าไอ้มึงเป็นเพื่อนกูลักษณะอย่างนั้นนะอแต่ทีนี้พระเจ้าเป็นดินกันเหลืออดเหลือทนอดมาตั้งนมนานเนี่ยผลลัพธ์เกิดวันหนึ่งออกมากันพระเจ้าเป็นดินเนี่ยคงจะเหลืออดมั้งพอทําอีกอย่างเก่าบอกมาหลายครั้งพระเจ้าเปเนดินอ้าวเพชรสฆาตจับไปไปตัดคอ เทีนี้เพชรสกาดพกลูเข้าไปเลยเพราะพระเจ้าไปติตสั่งใช่ไหมเขาก็จับไปแต่เรื่องนี้พอได้ยินแล้วหลวงพ่อเขอไม่อยากจะฟังต่ออีกต่อไปตัดคอจริงๆแล้วเขาไปเอา,เอ,าเอาไปพักไว้ก่อนเหมือนกันนี่แหละสรุปแล้วก็คือนิทานหรือว,ว่าชาดกในเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากาลเทศะบุคคลในเมื่อเพื่อนของเราได้เป็นใหญ่ เมื่อเราเข้าไปหาเราก็ควรวางตัวอย่างไรกับเพื่อนของเราใจต่อหน้าฐานะกำลังเราก็ต้องวางตัวอีกอย่างหนึ่งแต่เมื่อไม่มีใครเราสองต่อสองเราจะพูดคุยกันอย่างไงก็ได้เพราะว่าไม่มีใครเพื่อนเขาคงจะไม่ถือหนักสักใหญ่พูดคุยกันธรรมดาแต่ถ้ามีบุคคลที่สามเข้ามาเราก็ต้องถอยออกต้องรู้จักกาละ การสถานที่บุคคลนะ่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราวางตัวถูกนะไปอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใดความสงบพร่มเย็นเป็นสุขความสบายใจก็มีเกิดกับทุกหมู่ทุกเหล่าเมื่อพยานสิ่งเหล่านี้อยากจะให้พวกเราพระลูกพระหลานทั้งหลายที่เข้ามาได้ยินได้ฟังจากหลวงพ่อให้ฟังเอาไวนะ้ศึกษาเอาไว้ให้วางตัวให้ถูก กาละเทศะการสถานที่บุคคลอย่างที่หลวงพ่อได้พูดว่าทำม,มันยุตาความเป็นผู้รู้จักเหตุอัถนยุตาเป็นผู้รู้จักผลอัตตันยุตาเป็นผู้รู้จักตนมัดตันยุตารู้จักประมาณในการดําเนินชีวิตของตนเองกาลันุจารู้จักการเวลาปริสันยุตารู้จักประชุมชนปุขระประโปรปรันยุตารู้จักบุคคลควรครบหรือไม่ควรครบ อันนี้คือพระพุทได้เจ้าให้ใช้ปัญญาทั้งหมดในทมคําสอนของพุทธ,ธะนะเพราะนั้นพวกเราอย่างที่หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างขึ้นให้ฟังมาในทานเรื่องนั้นสอนให้รู้ว่าให้รู้จักการวางตัวต่อบุคคลที่จะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายขนาดไหนก็เถอะในเมื่อชุมชนอยู่ในชุมชนสังคมเราควรวางตัวอย่างไรถ้าเราทำ ถ้าทำได้อย่างนั้นนะเออไปอยู่ในสถานที่ใดสบายใจด้วยกันทุกหมู่ทุกเหล่าแต่ถ้าทำไม่ถูกนั้นน่ะถึงจะเป็นเพื่อนกันขนาดนั้นก็ต้องเอาเพชรสคาดไปตัดคอทิ้งเพราะเหตุไรเพราะมันเหลืออดเหลือทนเอทั้งที่กำลังมินิฉัยคดีความเอเพื่อนกอกมาเนะี่ยตบหัวทำพูดใจอย่างาง่ายจงุ่นอย่างนี้ขึ้นมาล่ะมันใครเข้า่าเหลืออดเหลือทนจริงๆนะิงอะ จึงเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะนั้นหลวงพ่อเองมานึกถึงอยู่กับหลวงตาเหมือนกันนะหลวงพ่อไปกับหลวงตาไปอยู่ใกล้หลวงตาถ้าจะอยู่ตามลำพังกับหลวงตาเหมือนพ่อกับลูกเวลาท่านจะม้วนน้ำลายเราก็ยกกระโถนขึ้นไปเราท่านก็ม้วนม้วนปากนะแต่พอ มีบุคคลที่สามเข้าไปที่เป็นพระเหมือนกันนะพามีพระพาเข้าไปเราจะเข้าไปทําอย่างนั้นไม่ได้หนะลวงตาเนี่ยขึงเลยนะคล้ายๆทาอย่างนั้นไม่ได้เอ่ให,ให,ให,ให้ท่านวางตัวเอ,อย่ามาทะลึงอย่ามาใกล้อย่ามาจ่อแจกับเรานะลักษณะอย่างนั้นเห็นหลวงโอ้หลวงพ่อจึงรู้ได้ว่านี่แหละการวางตัวของแต่ละท่านของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา เออท่านถึงจะท่านถึงอยู่ในระดับไหนก็ตามท่านต้องรู้จักวางการวางตัวถ้าไม่รู้จักการวางตัวนั้นท่านจะเทศนาว่าการท่านจะให้คนเขาเหล่านั้นเคารพท่านได้ยังไงเออไอ้เขารวบหัวรวบหางอะรวบอะไรไปหมดได้อย่างไงเพราะนั้นท่านจงรู้จักอ,อควรจะพูดหรือไม่ควรพูดควรจะน,นิ่งควรจะวางตัวอย่างไรย รานั้นสิ่งเหล่านี้พวกเราต้องอใช้สติใช้ปัญญาใช้แนวความคิดนะพาลูกพาลานพวกัตธา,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 าญาติโจมทั้งหลายนะถ้าว่าพวกเรารู้จักการวางตัวแล้วไปนะัสถานที่ใดร่มเย็นเป็นถูกทั้งนั้นแหละนะวันนี้ก็ให้แนวความคิดแนวหนึ่งสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายเอตอนนี้ไปรับพร ยะถา,าวาริวาปูราปาริปุเรนติสาคขรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกะปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจาตุสัพเพปูเรนตุสังกบปาจันโทปนาราุยะถามณิโชติ ระโสยะถาสภีติโยวิวัตชานตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภะอะพิวาธนาสีลิจนิจังวุธาปะจายิโนจัตตาโรธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุข,ขังภาลังภวะตูสัพพะมังคลังราขันตูสัะพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพ,พสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต